นักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังสุนารีราชสีมาเจ้าของบทเพลงกราบเท้าย่าโม พร้อมด้วยคุณฐิตาภาธนทรัพย์ปรีชา CEO หงทอง และนายปัญญาทิวาพัฒน์ทนายความ เดินทางมายังกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ย่านถนนพหลโยธิน เพื่อเข้าพบเจ้าหน้าที่กรณีมีเว็บพนันนำภาพเธอ ซึ่งเป็นพรีเซนเตอร์ของหงทองไปใช้แอบอ้างทำให้เกิดความเข้าใจผิดและเกิดความเสียหายครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆนักข่าวทุกๆสำนักเลยนะคะ ก็คือตัวพี่สุเองเนี่ย วันนี้ที่เดินทางมาที่กองบังคับการปราบปรามเนี่ยเพราะว่า มันมีเหตุค่ะ มีเพจเขาเอารูปพี่สุไปแอบอ้างมันน่าจะเป็นเพจการพนันอะไรสักอย่างอะค่ะพอดีมันเป็นการยิง ad แล้วมันเด้งมาที่หน้า Facebook พี่อะ พี่ไปเห็นพอดีค่ะ
ค่ะ
มันเป็นรูปพรีเซนเตอร์ของพี่ที่พี่ถ่ายให้กับเนี่ยค่ะสองภาพเป็นสองภาพนี้นะคะ
อืม
ซึ่งเป็นภาพพรีเซนเตอร์ของหงทองนี่แหละ เอาไปตัดต่อแล้วก็เปลี่ยนสีเล็กน้อยนะคะ เปลี่ยนชุดสีชุดเล็กๆน้อยๆค่ะ ให้มันดูว่าแตกต่างจากของหงทองเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พี่ก็ไม่ได้เก่งไง ก็เลยแคปส่งให้กับทีมงานของที่น้องที่หงทองแล้วก็ปรึกษาทางทนายนะคะค่ะ
คือจากเพจที่โปรโมทเขาก็เชิญชวนให้เข้าเว็บหรือว่าไงฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ใช่ มันจะมีข้อความเดี๋ยวพี่ดูหน่อย ข้อความแบบ
สุนารีราชสีมามั่นใจ
สุนารีราชสีมามั่นใจเล่นที่นี่ที่เดียวอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็
มีข้อความว่า
วันนี้ดีสุนารีเว็บนี้ดี สุนารีรับประกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนั้นซึ่ง
ข้อความเหมือนเชิญชวนให้
เหมือนเอา
ใช
มาเล่นกา
่
ชื่อเราไปการันตีในตัว
รพนันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
เว็บ
ซึ่งเราไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ย แฟนเพลงเราอ่ะเขาไม่รู้เรื่องเขาก็จะคิดว่าเอ้ย อันนี้พี่สุเล่นว่ะพี่สุการันตีว่ะอะไรเงี้ยพี่ไม่รู้ว่าเขาทำตั้งแต่เมื่อไหร่แต่พี่เห็นมันเด้งขึ้นมาเนี่ยวันที่6 กรกฎาคมจ้ะถามว่าตอนนี้มันยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมนะเรื่องความเสียหาย แต่ว่าพี่เชื่อว่ามีหลายๆคนที่แบบว่าเชื่อแล้วว่าพี่สุการันตีแบบนี้เห็นรูปแล้วแล้วก็เข้าไปซื้อหรือเข้าไปเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องมีอยู่แล้วล่ะ แต่เขาจะโดน หลอกหรือไม่โดนหลอกนั่นพี่ไม่รู้จริง ๆ เพราะว่า มันเราไม่รู้จักไอ้เว็บนั้นในเพจนั้นจริงๆอะค่ะพี่ไม่รู้จริงๆ คือคนเราทำมาหากินก็รู้มันต้องมีจรรยาบรรณนะ มันต้องมีจรรยาบรรณไม่ใช่แบบนึกอยากจะเอารูปใครไปทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่อะค่ะ
คืออย่างนี้ครับ ที่มาแจ้งความเนี่ยที่คุยกันมาเนี่ยครับสรุปได้3วัตถุประสงค์นะครับวัตถุประสงค์แรกเนี่ยเพื่อร้องทุกข์ให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดนะฮะวัตถุประสงค์ที่2คือเพื่อโปรเทคชื่อเสียงของทางหงทองแล้วก็ทางคุณสุนารีเองว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์ที่ขายสลากกินรวบทุกชนิดประเภทนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องประชาชนจะได้ไม่ต้องเข้าใจผิดนะฮะในส่วนที่3เนี่ยต้องการที่จะ เรามีการตั้งรางวัลนำจับ นะครับสำหรับคนที่สามารถแจ้งเบาะแสและนำไปสู่การจับกุมเพื่อดำเนินคดีได้เนี่ยจำนวน 200,000 บาท เพราะทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้รับความเดือดร้อนจริงๆนะครับส่วนตอนนี้ สามารถที่จะจับตัวหรือว่าสืบสวนสอบสวนยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปร้องทุกข์กับท่านพนักงานสอบสวนนะผมเชื่อว่า พนักงานสอบสวนสามารถดำเนินการให้ความยุติธรรมกับพี่สุแล้วก็ ในส่วนของ หงทอง
หงทอง
ได้ไม่มีปัญหานะครับคดีนี้เป็นความผิดอยู่2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือในส่วนของลิขสิทธิ์นะครับมีการตัดต่อภาพที่เป็นลิขสิทธิ์ของตัวหงทองนะฮะแล้วก็มีการนำรูปภาพซึ่งเป็นรูปภาพของคุณสุนารีเนี่ยไปตัดต่อแล้วก็นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับมีพรบลิขสิทธิ์กับพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ2ตัวครับ
เป็นห่วงคนที่จะถูกหลอกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเว็บไซต์นั้นมันอะไรยังไงแค่ไหนอย่างเงี้ย แล้วเพราะว่าเจตนาดูจากเจตนาเขาเอารูปของเราไปลงก็แสดงว่าเขาไม่บริสุทธิ์แล้ว เพราะจริงๆเขาไม่ได้มีสิทธิ์เลยอ่ะ แต่ก็เอารูปพี่ไปใช้แล้วการันตีแบบโอ้โหแบบมั่นใจมากอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยเรารู้สึกว่าแสดงว่าเจตนาเขาไม่บริสุทธิ์อ่ะอาจจะ มันแบบไม่ถูกต้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวเผื่อมันเป็นผลกระทบกับคนที่เขารักเราแล้วก็เชื่อเขาศรัทธาเราเงี้ย ไปหลงไปเล่นไปซื้อไปอะไรแล้วสุดท้าย อย่างกรณีที่มีร้องเรียนมาที่หงทองอ่ะ
ใช่ค่ะ
ถูกรางวัลแล้วไม่ได้รับเงินอย่างเงี้ย
อืม
สุดท้ายมันพี่ก็เพิ่งรู้นะ สุดท้ายมันก็มาเสียที่โอ้ยไปซื้อในเว็บสุนารีการันตีอ่ะ ไม่ได้ตังค์ว่ะใช่ไหมถูกแล้วไม่ได้ตังค์ตามไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบอ้าว อันนี้เฉพาะที่เรารู้แล้วที่ไม่รู้ไม่รู้กี่คนกี่รายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่อยากให้มันมีต่อไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากมาพึ่งทางเจ้าหน้าที่ ให้เขาช่วยดูแลแล้วก็จัดการนะคะ
ซึ่งหลังจากที่ได้เข้าพบเจ้าหน้าที่ทางคุณฐิตาภาธนทรัพย์ปรีชา CEO หงษ์ทอง ได้เผยถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นกับทางบริษัท
ความเสียหายต้องบอกตรงๆเลยนะคะว่าเราก็เสียหายค่อนข้างเยอะไม่ใช่แค่หงทองที่เสียหายประชาชนเสียหายแล้วก็พี่สุเสียหายด้วยการที่นำรูปของพี่สุไปใช้ที่เป็น ambassador ของเราตัวนี้มันก็เป็นการเชิญชวนให้ลูกค้าเข้าไปซื้อเว็บไซต์ต่างๆซึ่งมันไม่มีความน่าเชื่อถือหรือไม่นะคะตรงนี้ก็ จะบอกยังไงดีว่าประชาชนทุกคนก็จะหลงเชื่อตรงนั้นเพราะเขาไม่รู้ว่าพี่สุเป็น ambassador ของหงทองหรือเปล่าหรือเป็นของใครกันแน่ตรงนี้ก็ส่งผลทั้งประชาชนแล้วก็พี่สุตัวหงทองเองก็ส่งผลเพราะว่าพอมีการแอบอ้างการใช้รูปพี่สุเขาก็เข้ามาหาหงทองว่าทำไมซื้อตรงนี้พี่สุเป็นพรีเซนเตอร์ของหงทองซื้อตรงนี้แล้วทำไมถูกแล้วไม่ได้รับรางวัลที่โทรมาแจ้งกับเราใช่ไหมคะมีประมาณ 5-10 รายยอดรวมๆที่เสียหายก็เกือบแสนได้เลยค่ะเราก็ทำงานอย่างเต็มที่นะคะจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะใครมีเบาะแสหรือนำส่งคดีมาตรงนี้นะคะให้ถึงการจับกุมเราก็เลยตั้งรางวัลนำจับไปเลยค่ะ 200,000 เพื่อเป็นการให้ประชาชนหรือทุกคนเป็นหูเป็นตาให้กับทางแบรนด์แล้วก็ทางพี่สุด้วยนะคะ ขอความร่วมมือนะคะ ไม่อยากให้ใช้ชื่อพี่สุหรือรูปพี่สุในการ ไปทำโฆษณานะคะ ตรงนี้แล้วก็ฝากเตือนนิดนึงนะคะ เราโปร่งใสหงทองสะอาดโปร่งใส ไม่มีอะไรที่จะปิดบังใครทั้งสิ้นนะคะ เราตรวจสอบได้ทุกอย่าง เว็บไซต์อื่นๆ การที่คุณอะแอบอ้างแบบนี้มันผิดทั้งพรบคอมพิวเตอร์ผิดในหลายๆส่วนของกฎหมายนะคะ ตรงนี้ก็อยากขอให้หยุดดีกว่าค่ะ